วันนี้นะครับ พี่คมพาทุกคนครับมาชมบรรยากาศนะครับ ชายหาดทะเลบางแสนครับ วันนี้บรรยากาศ เงียบๆนะครับ คลื่นก็ เงียบสงบนะครับ เห็นไหมครับ คลื่นเงียบสงบมากครับ ลมแผ่วเบาครับ เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้หาดโล่งครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ที่ชายหาดบางแสน ทางเทศบาลจะเก็บขยะนะครับ เก็บขยะแล้วก็จะเก็บพวก เอ่อ เต็นท์โต๊ะเตียง เตียงผ้าใบนะครับ จะเก็บนะครับ เพื่อให้ เพื่อเคลียร์ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ คือวันอังคารทุกวันอังคารนะครับ เขาจะเคลียร์ เตียงผ้าใบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็แวะมาเที่ยวนะครับ วันอังคารนะครับ ทุกวันอังคารนี้ทางเทศบาลแสนสุขนะครับ จะ เคลียร์เตียงผ้าใบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ สำหรับมานั่งพักผ่อนนะครับ ตรงถนนข้างในก็จะเป็น ที่ออกกำลังกายนะครับ วิ่งนะครับ เห็นไหมครับ คลื่นทะเลวันนี้เงียบนะครับ อากาศก็เป็นลัวๆนะครับ แต่ไม่ครึ้มนะครับ แดดออกนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแหลมแท่นนะครับ เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนครับ หาเก้าอี้ เก้าอี้พับมาเองครับ หรือจะมีโต๊ะ โต๊ะพับ แล้วก็ เตรียมอาหารมาแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ เตรียมบลูทูธมาเปิดฟังเพลงเบาๆนะครับ ดูทะเล หรือจะเล่นน้ำทะเลก็ได้ครับ นี่เล่นน้ำทะเลก็ได้ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ถ้ามาวันธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่วันอังคารนะครับ ยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากนะครับ แออัด ที่จอดรถก็แทบจะไม่มี แต่ถ้าเป็นวันอังคารนะครับ ก็คือจะโล่งแบบนี้แหละครับทุกคน เห็นไหม โล่งแบบเนี้ย ถ้ามีโอกาสก็แวะมาพักผ่อนนะครับ มาเล่นน้ำทะเล ทางมุมนู้นเขาก็นั่งพักผ่อนกัน นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ พบกันคลิป หน้านะครับ สวัสดีครับ